ศิริกัญญาบอกดิจิทัลวอลเล็ตทำไม่ดีเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญเหมือนการฆ่าตัวตาย ศิริกัญญามองปรับเงื่อนไขดิจิทัลวอลเล็ตเพราะงบไม่พอแถมถ้าใช้งบผูกพันจะทำให้ร้านค้าไม่ได้เงินทันทีจี้ทบทวนให้ดีเพราะเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญและเหมือนการฆ่าตัวตาย 26 ตุลาคม 2566 ที่รัฐสภานางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลที่มีการปรับลดเงื่อนไขว่าปัญหาสำคัญที่จำเป็นต้องมีการปรับหลักเกณฑ์โดยการที่คัดกรองคนรวยออกก็ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลน่าจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณที่จะนำมาใช้กับนโยบายนี้แน่นอน จึงจำเป็นต้องทำจำนวนคนที่ได้รับผลประโยชน์ให้ลดลงซึ่งถึงแม้ว่าจะลดลงแล้วก็ยังมีคนที่จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 43-49 ล้านคนอยู่ดีดังนั้นโอกาสที่จะใช้เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ก็มีค่อนข้างน้อยและมีข้อเสนอออกมาอีกว่าจะใช้งบผูกพันปีละ 100,000 ล้านบาทภายใน 4 ปีตนคิดว่าก็ยิ่งชัดเจนว่างบประมาณปี 2567 มีที่ว่างให้ทำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเพียงแค่ 100,000 ล้านบาทเท่านั้น กรณีจำเป็นที่ต้องผูกพันไปถึง 4 ปีก็เท่ากับว่าจะมีร้านค้าบางส่วนที่ไม่ได้เงินสดไปทันทีและต้องรอหลายรอบปีงบประมาณก็จะกระทบกับร้านค้าอาจจะไม่มีแรงจูงใจมากพอถ้าหากต้องการเงินสดมาหมุนเวียนในร้านค้าของตนเองก็อาจจะไม่เข้าร่วมโครงการด้วยซ้ำไปนางสาวศิริกัญญา กล่าว นางสาวศิริกัญญากล่าวต่อว่าสิ่งที่ตนพูดตอกย้ำว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาถึงทางตันแล้วเนื่องจากไม่สามารถให้ธนาคารของรัฐธนาคารออมสินดำเนินโครงการนี้ไปก่อนได้จึงติดข้อจำกัดหลักที่เป็นตอใหญ่คือเรื่องแหล่งที่มาของเงินซึ่งตนคิดว่าการปรับเงื่อนไขครั้งนี้ต้องพิจารณาด้วยว่ายังคงสามารถทำได้ตามวัตถุประสงค์เดิมหรือไม่ถ้าเงื่อนไขเปลี่ยนไปหมดแล้วอาจจำเป็นที่ต้องทบทวนวิธีการใหม่ทั้งหมดทบทวนนโยบายใหม่ทั้งหมด เมื่อถามว่าการปรับเงื่อนไขทำให้จำนวนผู้ได้รับลดลงมากน้อยอย่างไรและสะท้อนอะไรบ้างนางสาวศิริกัญญากล่าวว่าลดไปได้นิดเดียวสำหรับคนที่มีเงินเดือนเกิน 25,000 บาทรวมถึงเงื่อนไขบัญชีเงินฝากลดไปได้ 13 ล้านคน ถ้าเกิดเงินเดือนเกิน 50,000 บาท ยิ่งลดไปได้น้อยใหญ่เลยลดไปได้แค่ 7 ล้านคนดังนั้นเกณฑ์นี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในแง่ของการที่จะประหยัดงบประมาณลงก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องคำนึงถึงว่าจะทำอย่างไรกันต่อนางสาวศิริกัญญา กล่าว นางสาวศิริกัญญาย้ำว่าถ้าสุดท้ายรัฐบาลกลับไปทางเลือกที่ 3 ที่ให้เฉพาะคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตนมองว่าอาจจะไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นโครงการประคับประคองเยียวยาค่าครองชีพคนที่มีรายได้น้อยหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทนจะกลายเป็นการเปลี่ยนรูปแบบวัตถุประสงค์ของโครงการชัดเจน ย้ำว่าคำว่าทบทวนหมายถึงอาจจะให้เปลี่ยนวิธีการมากกว่ายกเลิกโครงการตนเข้าใจดีว่าสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนก็สำคัญ ดิฉันเข้าใจว่าเพื่อไทยได้หาเสียงไว้แต่ก็สามารถที่จะบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่าติดปัญหาในเรื่องอะไรดิฉันคิดว่าประชาชนน่าจะเข้าใจได้ว่ารัฐบาลได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่มีอุปสรรคชิ้นใหญ่คืองบประมาณนางสาวศิริกัญญา กล่าว เมื่อถามว่าสุดท้ายจะเหมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นางสาวศิริกัญญากล่าวว่าต้องรอดูว่าจะเป็นรูปแบบนั้นหรือไม่ตอนนี้งบประมาณที่ไปทบทวนในแต่ละหน่วยงานของรัฐทำการเสร็จแล้วและเริ่มทยอยส่งกลับมาที่สำนักงบประมาณ ดังนั้นสำนักงบประมาณมีข้อมูลอยู่ในมือแล้วว่าจะสามารถที่จะตัดลดงบหรือไกล่เกลี่ยงบประมาณปี 2567 ได้เท่าไหร่ ดังนั้นถ้าไม่ทำงบประมาณผูกพันข้ามปีทางออกทางเดียวก็คือให้เฉพาะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันก็จะไม่ใช่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกต่อไปเป็นเพียงแค่เยียวยาค่าครองชีพนางสาวศิริกัญญา กล่าว โดยนางสาวศิริกัญญายังกล่าวต่อว่าฝ่ายค้านจะยังรอให้มติผลการประชุมกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ออกมาก่อนเรายังใจดีให้รัฐบาลกลับไปคิดทวนละงอรายละเอียดทุกอย่างและให้คณะกรรมการชุดใหญ่มีข้อเสนอกับคณะรัฐมนตรีเราจะได้ทำการตรวจสอบกันต่อไปหลายกรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรก็รอที่จะพูดคุยอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปิดสมัยประชุมแต่หากเปิดสมัยประชุมเราก็จะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนพร้อมย้ำสื่อมวลชนให้สอบถามร้านค้าว่าหากมีการทยอยจ่ายเงินสดไม่ได้ทันทีร้านค้าเข้าร่วมโครงการอยู่หรือไม่ นางสาวศิริกัญญาระบุอีกว่าตอนนี้แหล่งเงินจากธนาคารออมสินไม่สามารถใช้ได้แล้วถ้าจะใช้ธนาคารออมสินต้องแก้ไขกฎหมายส่วนการออกพระราชกำหนดกู้เงินเหมือนช่วงโควิดนั้นเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดแต่ขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าพระราชกำหนดจะออกได้เมื่อมีความจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้นซึ่งต้องกลับไปถามสำนักบริหารหนี้สาธารณะว่าจะยอมหรือไม่ในกรณีที่ไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนและเสี่ยงต่อการขัดต่อรัฐธรรมนูญต้องขอบอกว่าอาจเป็นการฆ่าตัวตายได้